กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการผู้นำทำอะไรนะครับ วันนี้นะครับเราอยู่ในช่วง หัวหน้าส่วนพบปะกับประชาชนนะครับ เราอยู่กับอาจารย์นะครับนนวริศเกียรติเกียรติสรุตสกุลนะครับ ผู้อำนวยการโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรีนะครับ
ครับ
แล้วก็น้องนางสาวปณิตาธรรมกุรางกูลนะครับ โรงเรียนนักเรียนโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า วันนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึงเกี่ยวกับประเด็นที่น้องนะครับ น้องอะไรเอ่ยน้องยี่วาอ่าน้องยี่วานะครับอ่านักเรียนของโรงเรียนสาธิตนะครับ
ยี่หวาค่ะ
ได้รับรางวัลชนะเลิศการ รับถ้วยรางวัลจากผู้ว่าราชการจังหวัดกรุงเทพมหานครนะครับ จากการแข่งขันกล่าวสุนทรพจน์ระดับมัธยมศึกษาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะครับ โดยเอ่อพี่พี่จะขอคุยกับน้องเนาะกับเกี่ยวกับความรู้สึกในการที่เราไปแข่งขันเราได้ได้รางวัลในครั้งนี้ อาจจะสอบถามความรู้สึกอย่างไรบ้างครับ ที่เราเราได้รับรางวัลชนะเลิศในการแข่งขันกล่าวสุนทรพจน์ในครั้งนี้ครับ
ค่ะ ก็รู้สึกดีใจมากๆเลยค่ะแล้วก็ภาคภูมิใจมากๆเลยค่ะที่ได้นำชื่อเสียงมาให้โรงเรียนเราค่ะ
อือฮึ ครับ อ๋อเหรอ แล้วอย่างเงี้ยนักเรียนนะครับ ที่เข้าร่วมแข่งขันน่ะเข้าไปได้อย่างไรครับ
อ่าโดยการแข่งขันในครั้งนี้นะคะ
อือฮึ
มันจะเป็นคัดเลือกจากบทรอบแรกก่อนค่ะจากทั่วประเทศเลยค่ะ
ครับ
จะคัดเหลือแค่
ครับ
ยี่สิบ คนเท่านั้นค่ะ
อ๋อครับ
โดยที่หนูรู้จักรายการนี้นะคะ ก็จะเพราะว่าอาจารย์ที่ปรึกษาของหนูเนี่ยเขาเห็นว่าปกติแล้วนะคะ หนูมักจะเป็นพิธีกรในงานต่างๆของโรงเรียนก็เลยแนะนำให้หนูลองลงแข่งดูค่ะ
อ๋อ โอ้สุดยอดเลยนะครับ แล้วอะไรอะที่เป็นแรงบันดาลใจ
เพราะว่าหนูเองก็อยากจะพัฒนาศักยภาพของตัวเอง แล้วก็อยากจะสร้างความเชื่อมั่นในตนเองค่ะ อยากไปหาประสบการณ์ด้วยค่ะ
อ๋อ อู้นี่เก่งกว่าพี่อีกนะ
<laughs>
<laughs> ครับ แล้วเนี่ยน้องอ่ะมีวิธีเลือกหัวข้อในการกล่าวสุนทรพจน์อย่างไรบ้างนะครับ ศึกษาประเด็นแล้วก็การตีโจทย์อย่างไรบ้าง
หนูก็เลือกจากหัวข้อที่คิดว่าน่าสนใจค่ะ
อื
เลือกหัวข้อที่มีข้อมูลข่าวสารที่น่าเชื่อถือ
ม
ข้อมูลที่เป็นปัจจุบันมากๆค่ะ
ครับ
ส่วนตัวบทนะคะก็จะเขียนให้มีความเข้าใจง่าย
อือฮึ
ยกตัวอย่างประกอบให้ผู้ฟังเข้าใจได้ง่ายค่ะ
ครับมีเขียนไปให้โดนใจคณะกรรมการใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อ ครับ แล้วคุณครูอะครับ แล้วก็เอ่อผู้มีผู้ฝึกสอนเนี่ยมีบทบาทอย่างไรบ้างครับ ในการช่วยที่ผลักดันเราในการแข่งขันในครั้งนี้
อาจารย์ก็คอยช่วยฝึกซ้อมค่ะปรับบทปรับภาษาให้เหมาะสมมากยิ่งขึ้นค่ะ
อือฮึ
แล้วก็คอยเป็นกำลังใจให้หนูมาเสมอค่ะ
โอ้สุดยอดสุดยอด อาจารย์ก็อยู่คู่กับเรามาตลอดเลย่ใช่ไหม
<laughs> ใช ค่ะในวันแข่งเขาก็ไปกับเราด้วยค่ะ
โอ้เป็นกำลังใจเนี่ยถือว่าเป็นกำลังใจมีใครไปในตอนแข่งบ้าง
ใช่ จริงๆมีรุ่นน้องอีกหนึ่งคนค่ะ
อ๋อก็คอยเป็นกำลังใจให้กันนะ
ใช่ค่ะ
โอเคครับแล้วสำหรับตัวเราเนี่ยเอ่อมีการแบ่งเวลาเรียนกับการฝึกซ้อมในการแข่งขันอย่างไรบ้าง
อ่ะหนูก็ใช้ช่วงเวลาพักกลางวันนะคะแล้วก็หลังเลิกเรียนค่ะ
ครับ อือฮึ
ในการฝึกซ้อมกล่าวสุนทรพจน์ค่ะ
อ๋อก็คือว่าครูอยู่กับครูที่ปรึกษาด้วยใช่ไหมครับก็คือเป็นการ
ใช่ค่ะ
up skill การขัดเกลาไปในตัวครับแล้วก็เนี่ยเราพบปัญหาอุปสรรคอะไรบ้าง
ก็ในการแข่งขันนี้นะคะ เขาให้เวลาเตรียมตัวน้อยมากค่ะ
อืม
คือเขาจะประกาศผู้ผ่านเข้ารอบนะคะแค่สามวันก่อนที่จะแข่งจริง
เหรอครับ ครับ
ๆ ค่ะทำให้หนูมีเวลาเตรียมตัวแค่สามวันค่ะ
อ๋อ สามวันโอ้นี่ก็สุดยอดแล้วนะสามวันได้
ใช่ แล้วแล้ว
ได้รางวัลชนะเลิศอ่ะเอามา
แล้ว แล้วในวันแข่งจริงนะคะ
ครับ
คือมันจะมีแข่งทั้งหมดสามรอบค่ะ คือในภายในวันเดียวเลยค่ะ
ครับ อ๋อเหรอ
คือใช่ค่ะ คือรอบแรกจะต้องกล่าวสุนทรพจน์ห้านาทีค่ะ
ครับ อ่า
ตามบทที่เราเตรียมไปแล้วก็ถ้าเราผ่านรอบแรกนะคะ
อ่าฮะ
ก็จะได้เข้าสู่รอบที่สอง
ครับ
ก็จะจับฉลากตอบคำถามอีกสองนาทีค่ะ แล้วก็รอบสุดท้ายจะกล่าวสุนทรพจน์อีกหนึ่งหัวข้อค่ะ
อ๋อ
ซึ่งหนูนะคะ
อ๋อ
ก็แจ็คพอตมากๆ เพราะว่าจับได้คิวแรก ก็เลยได้เวลาเตรียมตัวแค่สิบนาทีค่ะตื่นเต้นมากๆค่ะ
เนี่ยอย่างช่วงสองช่วงสามเนี่ยก็คือเราไม่ได้เตรียมตัวมาก่อนอ๋อเราก็ต้องคิดกันเองสดๆโอ้โหสุดยอดมากเลยนะแล้วก็ในการแข่งเนี่ยอ่ะก่อนที่เราไปแข่งเรามีการเตรียมความพร้อมอย่างไรบ้างครับก่อนที่เราจะไปกล่าว
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ก่อนแข่งก็ฝึกซ้อมให้มากๆค่ะฝึกมันท่องทุกวันนะคะ
อืม
แล้วก็นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอทำจิตใจให้แจ่มใสค่ะ
อืม
อย่าเครียดเยอะ
เออเน้นไม่เครียดเนอะเออถ้าเราไปแข่งอะไรถ้าเราเครียดนะเราก็กดดันตัวเองแล้วเราก็ต้องฝึกซ้อมฝึกซ้อมขัดเกลาตัวเองให้พร้อมอยู่เสมอในการไปแข่งขันนะครับแล้วน้องเนี่ยใช้เทคนิคในการเทคนิคใดในการควบคุมความตื่นเต้นบ้าง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ หนูก็จะคิดเสมอนะคะว่าเราทำได้ค่ะ แล้วก่อนขึ้นแข่งก็จะทำสมาธิทำจิตใจให้แบบสบายๆ
อืม
แล้วก็โฟกัสกับเนื้อหาที่จะพูดค่ะ
อือฮึ อ๋อ
อันนี้คือเป็นหนึ่งเทคนิคของหนูเลยนะคะก็คือคิดซะว่ากรรมการแล้วก็ผู้ฟังนะคะ
ครับ
เป็นอาจารย์แล้วก็เพื่อนๆค่ะ ก็จะช่วยลดความตื่นเต้นลงมาได้บ้างค่ะ
อืมก็ถือว่าเป็นการผ่อนคลายสมาธิเนอะเป็นพี่ตอนนี้พี่ทำรายการพี่ยังตื่นเต้นอยู่เลยนะ
<laughs> วันนี้ก็ตื่นเต้นนิดนึงเหมือนกันค่ะ
<laughs> ตื่นเต้นใช่ไหม
ครั้งแรกค่ะ
ใช่ใช่พี่ก็ครั้งแรกเหมือนกันนะเนี่ย
<laughs>
อ่ะแล้วก็การแข่งขันเนี่ยมันมีความกดดันมากน้อยไหมในการแข่งขันครั้งนี้
กดดันกดดันอยู่นะคะ กดดันนิดหน่อยค่ะ
อืมแล้วมีคู่แข่งจากโรงเรียนอื่นที่น่ากลัวไหมครับ
อ๋อคู่แข่งโรงเรียนอื่น ส่วนมากก็จะน่ารักมากๆเลยค่ะ friendly มากเขามาเข้าเข้ามาคุยกับเราด้วยมาชมเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีการแลกเปลี่ยน
อ๋อ อืม
ไอ จี กัน
อืม
คือเพื่อนเพื่อนเพื่อนน่ารักมากเลยค่ะ ก็เลยลดความกดดันลงมาได้นิดนึง
อ๋อก็ถือว่าเป็นการไปหาเพื่อนด้วยเนาะในการแข่งขันไปหามิตรภาพแล้วก็สร้าง
ใช่ค่ะ
connection กับตัวเราเนาะแล้วก็อ่าในระหว่างการแข่งขันนะครับมีความสำคัญมีให้ความสำคัญกับปัจจัยบ้างปัจจัยใดมากที่สุดอย่างเช่นแบบน้ำเสียงท่าทางหรือการสื่อสารกับผู้ฟังเล่าให้ฟังเล่าให้ฟังเล่าให้พี่ฟังหน่อยครับ
หนูก็ค่อนข้างจะใส่ใจในเรื่องของบุคลิกภาพค่ะ
ครับ
ยิ้มแย้มแจ่มใสมองกรรมการแล้วก็ผู้ฟังให้ทั่ว
อืม
ๆ ค่ะ
ครับ
แล้วก็สร้างแบบมั่นใจไว้ก่อนค่ะ ถ้าเรามั่นใจทุกอย่างก็ออกมาดีแน่นอนค่ะ
อืมมี eye contact
ใช่ค่ะ eye contact เป็นสิ่งสำคัญค่ะ
มี eye contact อืมครับเรามั่นใจบุคลิกภาพเราที่หนึ่งเราชนะเลิศนะ
ใช่ค่ะ
ครับแล้วก็เรามีเทคนิคอย่างไรครับหรือคติประจำใจอย่างไรในการที่เอาไปใช้ในการแข่งขัน
คือแพ้ชนะไม่สำคัญค่ะ ถือซะว่าเรามาหาประสบการณ์ แล้วก็มาหาเพื่อนๆค่ะ
อ๋อ ไปหา connection เอาสนุกเขาว่าเนอะเราไม่ต้องเครียดใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็ทำให้ดีที่สุดค่ะ
อ่าครับ แล้วก็คิดว่าการแข่งขันอ่าการเข้าร่วมการแข่งขันนะครับกับสุนทรพจน์เนี่ยช่วยพัฒนาทักษะด้านใดให้กับเราบ้างครับ
พัฒนาด้านของการสื่อสารค่ะ
อืมครับ
ลำดับประโยค เรียบเรียงให้เข้าใจง่าย
ครับผม
แล้วก็ทักษะด้านการพูดค่ะ พูดให้ชัดถ้อยชัดคำฉะฉานค่ะ
อ่ะ ครับ อ๋อ
แล้วก็การที่เราได้ไปหาประสบการณ์นะคะ มันก็จะช่วยทำให้เรามั่นใจในตัวเองมากขึ้นด้วยค่ะ
โอ้สุดยอดไปเลยนะครับ น้องอายุยังอายุเท่าไหร่
สิบหกค่ะ
อายุที่อายุสิบหกเองนี่คิดได้ขนาดนี้แล้วสุดยอดมากครับ
ขอบคุณค่ะ
และนี่เราพี่อยากให้พูดถึงความรู้สึกนะครับ และก็ความภาคภูมิใจของตัวน้องเองที่สามารถพาตัวเองไปได้รับรางวัลชนะเลิศ เชิญชวนน้องๆนักเรียนให้มาสมัครเรียนที่โรงเรียนอาสาธิตมหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรีครับ
ค่ะ ก็หนูรู้สึกดีใจมากๆเลยค่ะ แล้วก็รู้สึกขอบคุณตัวเองนะคะ ที่ขยันพยายามฝึกซ้อมจนได้รับรางวัลชนะเลิศค่ะ ก็อยากจะเชิญชวนให้น้องๆทุกคนนะคะได้มาเรียนที่โรงเรียนสาธิต
ครับ
มหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรีค่ะ
อืม ครับ
น้องๆจะได้พัฒนาทักษะด้านต่างๆ
ครับ
เปิดโอกาสให้แสดงออก รวมถึงได้รับการสนับสนุนจากทางอาจารย์ และก็จากทางโรงเรียนในหลายๆด้านเลยค่ะ
อืม ก็ถือว่าโชคดีเนาะ
ใช่ค่ะ
ได้ คุณครูได้เอ่อสถาบันการศึกษาที่คอยผลักดันให้เราไปแข่งขัน แล้วก็ผลักดันความสามารถขัดเกลาเนาะตอนนี้อ่าเริ่มเปิดรับสมัครนะครับ
อ๋อสมัครรายงานตัวไปแล้วครับ
อ๋อรายงานตัวไปแล้วใช่ไหมครับต้องปีหน้า
ครับ ปีหน้าฮะ
โอเคครับ
แต่ว่ายังมีอยู่สาขาหนึ่งครับที่เปิดรับสมัครรอบความสามารถทางภาษาครับ
โอ้ครับเป็น
ครับก็คือแขนงภาษาอังกฤษภาษาจีนครับ
อ๋อเป็นเหมือน อีพี
อืม
ใช่ไหมครับ
ก็ไม่เชิงครับ
อืมครับผมอ่าทีนี้เราคุยกับน้องมาแล้วเนาะน้องยี่หว่าเรามาคุยกับอาจารย์บ้างดีกว่าอ่าตอนนี้เราคุยกับอาจารย์นนวริศนะครับเกียรติสกุลเกียรติสรุตสกุลนะครับผู้อำนวยการโรงเรียนมหาวิทยาลัยราชภัฏจังหวัดกาญจนบุรีนะครับเอ่อผมต้องขอถามอาจารย์บ้างเนาะว่าโรงเรียนเนี่ยมีนโยบายอย่างไรบ้างครับในการส่งเสริมนักเรียนให้เข้าร่วมการแข่งขันและประกวดต่างๆครับ
ครับ จริงๆโรงเรียนสาธิตของเราครับมีการสนับสนุนนักเรียนในทุกๆด้านนะครับ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นด้านวิชาการด้านดนตรีกีฬาเราให้โอกาสนักเรียนทุกๆทุกรายการ
ครับ ครับ ครับ
โดยเฉพาะการสนับสนุนเรื่องของการแข่งขันทักษะทางวิชาการเราก็มีงบประมาณในการสนับสนุนการเดินทางนะครับการลงทะเบียนพวกนี้ฮะให้สำหรับนักเรียนทุกคนที่มีความสนใจในการที่จะ
อืม
หาวิธีแสดงความสามารถหรือว่าท้าทายตัวเองครับ
ครับก็มีทุกแขนงทางด้านดนตรีกีฬา
มีหมดเลยครับ ใช่ครับ
ครับแล้วตอนนี้ที่มหาวิทยาลัยมีเอ่อแขนงใดที่เด่นๆไหมครับอาจารย์
โรงเรียนสาธิตของเราเมื่อก่อนเรามีแค่ วิทย์คณิตครับ
ครับ
สาขาเดียวนะครับแต่ตอนนี้เรามีสองสาขาแต่ว่าเป็นแค่มปลายนะครับ
อ๋อ
ก็คืออังกฤษจีนครับเพิ่มเติมเข้ามาครับ
ครับ แล้วคือมอต้นก็มีใช่ไหมครับอาจารย์
มต้นก็เป็นวิทย์ใช่ครับเป็นวิทย์คณิตหมดเลยครับ
อ๋อวิทย์คณิตธรรมดาใช่ไหมครับ แล้วเนี่ยถ้าในการส่งนักเรียนเนี่ยครับมีเกณฑ์ในการคัดเลือกนักเรียนเข้าร่วมการแข่งขันอย่างไรบ้างครับอาจารย์
ก็มีสองประเภทนะครับคือถ้าเป็นรายการที่ต้องส่งแข่งขันในรูปในนามของโรงเรียนเนี่ยเราก็จะมีการคัดเลือกบ้างครับแต่ว่าเด็กบางคนที่มีความสามารถหลากหลายเนี่ยก็จะก็จะให้เขาเลือกเหมือนกันว่าเขาต้องการไปประกวดประกวดแข่งขันอะไร
ครับ
นะครับแต่ว่าส่วนใหญ่คือคุณครูทุกคนให้โอกาสเด็กครับถ้าเด็กคนไหนต้องการประกวดก็จะหาวิธีที่เหมาะสมกับนักเรียนคนนั้นครับ
อืม ครับ อืมก็ดูก่อนว่าน้องๆเขาชอบในด้านไหนใช่ไหมครับแล้วก็คอยส่งน้องไปประกวด
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ
ครับก็เหมือนเป็นน้องเขาก็จะขัดเกลาฝีมือตัวเองไปด้วยแล้วก็เป็นการผลักดันตัวเองไปด้วยใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่ เพราะว่าผมก็พยายามย้ำตลอดว่าการแข่งขันมันเป็นเอ่อเป็นกิจกรรมที่ทำให้นักเรียนได้พัฒนาตัวเอง
ครับ
แบบก้าวกระโดดครับเพราะว่าการแข่งขันเนี่ยมันจะมีการฝึกซ้อม
ใช่ครับ
การเตรียมตัว
ครับ
ช่วงนั้นนะครับที่เป็นช่วงที่เขาจะพัฒนาทักษะของเขาครับ
อืมเป็นการ upskill ตัวเอง
ใช่ครับ
ครับผมแล้วโรงเรียนนะครับมีการเตรียมความพร้อมให้นักเรียนนะครับก่อนแข่งขันอย่างไรบ้างครับอาจารย์
ก็เหมือนน้องยี่หวาบอกครับก็ถ้าเป็นการแข่งขันปุ๊บเราก็มีการมีครูที่ปรึกษาคอยฝึกซ้อมให้ครับคอย
ครับ
ติดตามคอยให้คำแนะนำมาตลอดครับจนกว่าจะถึงวันแข่งขันแล้วก็จะมีอาจารย์ที่ต้องเดินทางติดตามนักเรียนไปด้วยครับ
อืม
อืม
แล้วหลังจากที่เราไปแข่งเราพาน้องๆไปแข่งนะครับอาจารย์มีการติดตามผลการแข่งขันนะครับและพัฒนานักเรียนหลังจบการแข่งขันอย่างไรบ้างครับ
อันนี้สิ่งแรกก่อนนะครับคือนักเรียนที่ไปร่วมแข่งขันเนี่ยถ้าได้รางวัลมาเราจะมีการกล่าวชื่นชม หน้ากิจกรรมหน้าเสาธงโรงเรียนนะครับให้น้องได้เห็นความ
ครับ
เห็น ความความสำเร็จของของพี่หรือของน้องที่ไปร่วมแข่งขัน
ของเพื่อนๆครับ
ใช่ครับจะได้กล่าวชื่นชมกันแล้วก็จะเป็นแรงบันดาลใจให้กับนักเรียนรุ่นน้องต่อไปครับ
อืมครับก็ถือว่าเป็นนักเรียนตัวอย่างใช่เราพอเราได้รางวัลอะไรเราก็กล่าวใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วก็น้องๆหรือว่าเพื่อนๆก็เห็นตัวอย่างก็อยากจะมาลองมาพัฒนาตัวเองบ้าง
ใช่ครับ
ครับผมแล้วโรงเรียนนะครับเอ่อครูที่ปรึกษามีบทบาทอย่างไรในในการช่วยนักเรียนในการเตรียมตัวสำหรับการแข่งขันบ้างครับอาจารย์
ที่ปรึกษา มีความสำคัญมากๆนะครับ
ครับ
เพราะจริงนักเรียนบางคนมีมีความสามารถสูงแต่ว่าบางครั้งประสบการณ์นะครับยังไม่เยอะเท่าไหร่งั้นที่ปรึกษาจะเป็นการถ่ายทอดประสบการณ์ความรู้ทักษะแล้วก็คอยคอยดูแลให้อย่างน้องยี่วาเนี่ยเขียนบทมาคุณครูก็จะดูแล้วว่าอันไหนต้องแก้อันไหนต้องเพิ่มครับก็จะมีการแนะนำเพิ่มเติมครับ
ครับ ครับ อื ม ครับ ครับ อืมก็ พอเรามีที่ปรึกษาก็เหมือนเป็นคนคอย upskill คอยขัดเกลาเนาะเหมือนลับมีดให้เราอ่ะ
ใช่ครับ
เหมือนลับมีดให้เราคมขึ้นใช่ไหมครับและโรงเรียนนะครับมีการส่งเสริมให้นักเรียนได้เข้าร่วมการแข่งขันในระดับใดบ้างครับในระดับจังหวัดประเทศแล้วก็ในระดับนานาชาติ
จริงบอกเลยว่าเราเปิดกว้างเลยครับ
ครับ
นักเรียนต้องการร่วมรายการอะไรเราก็จะ
อืม
ส่งให้หมดเลยครับ
ครับ
ครับแต่ว่านักเรียนต้องมีความตั้งใจในระดับหนึ่งนะครับใช่ถ้าอยากต้องการประกวดเวทีนี้ก็จะประเมินก่อนว่าเขามีความสนใจหรือตั้งใจมากขนาดไหน
อืม ครับ
ก็จะหาที่ปรึกษาให้แล้วก็พาไปแข่งขันครับ
อืม
อย่างล่าสุดก็ได้รางวัลเพิ่มนะครับเรื่องของ เอ ไอ
อ๋อที่โรงเรียนใช่ไหมครับ
ครับ ใช่ครับส่งไปที่ มหาลัยจำชื่อไม่ได้
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
<laughs> อาจมีโอกาสมาพูดคุยในนี้รอบหนึ่งครับ
ครับได้ครับ
ก็มีหลายรายการครับมีโต้วาทีอะไรเงี้ยเราก็ได้รางวัลมาครับ
อื มครับก็เราส่งไปหลากหลายแขนงใช่ไหมครับแล้วเราก็ขัดเกลา
ใช่ครับ
น้องๆทุกคนให้สามารถไปแข่งขันอ่าแล้วในรูปแบบกีฬาครับอาจารย์มีอะไรเป็น
เหมือนกันเลยครับ
อืม
คือถ้านักเรียนต้องการแข่งขันในระดับไหนก็ตามเราพยายามส่งเสริมตลอดนะแต่ว่ารายการประเภทกีฬาเนี่ยอาจจะยังไม่เห็นความสำเร็จมากนักเพราะว่าจริงๆนักเรียนเราไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ครับนักเรียนค่อนข้างน้อย
อืม
เวลาแข่งกีฬาประเภททีมใหญ่เนี่ยเราก็จะมี นักเรียนที่มาคัดเลือกไม่เยอะเท่าไหร่แต่เราให้โอกาสเด็กนะครับเด็กอยากไปเราก็ส่งเสริมครับมีครูที่ปรึกษาคอยฝึกซ้อมให้แล้วก็ไปร่วมแข่งขันซึ่งจะได้รางวัลกลับมาไม่กลับมาไม่รู้ครับแต่ว่าเด็กได้ประสบการณ์แน่นอนครับ
อืม ครับ อืม อืมครับ แล้วทางโรงเรียนนะครับมีการให้การสนับสนุนนะครับหรือการสร้างขวัญกำลังใจให้แก่น้องๆนักเรียนที่เข้าแข่งขันอย่างไรบ้างอาจารย์
สิ่งแรกครับคือจริงๆแล้วเราจะมีทุนการศึกษาทุกปีนะครับนักเรียนที่สร้างสร้างชื่อเสียงหรือว่ามีผลงานที่โดดเด่นเนี่ยก็จะมีประเภทของทุนที่คอย
อืม ครับ
support ให้เขาสามารถที่จะเอาผลงานเขาเนี่ยไปขอทุนได้
อ๋อ
และก็ที่สำคัญคือเราจะมีเข็มเชิดชูเกียรติให้ครับเด็กน้องยี่หวาได้
ครับ
ครั้งนี้เขาจะได้เข็มทองเพราะว่าเป็นรายการระดับประเทศแล้วก็ได้ชนะเลิศกลับมาใช่ไหมครับเข็มก็จะมีการติดที่คอเสื้ออย่างเงี้ยครับเป็น
อืมครับ อ๋อ ครับ
หนึ่งก็คือสร้างความภูมิใจตัวเองเขาเองแล้วก็เป็นแรงบันดาลใจให้กับรุ่นน้องได้ด้วยครับ
ครับ สุดยอดเลยครับอาจารย์ครับแล้วเนี่ยต่อไปเนี่ยครับจะมีแผนการพัฒนาและก็การปรับปรุงแนวทางการสนับสนุนนักเรียนนะครับที่เข้าร่วมการแข่งขันในอนาคตอย่างไรบ้างครับอาจารย์
อืม คือตอนนี้คือเราจะเพิ่มงบประมาณเพิ่มเติมนะครับเพราะว่าเวลาแข่งขันในประเทศเนี่ยมันจะมีค่าเดินทางครับค่าที่พักค่าอะไรหลายอย่างค่าเบี้ยเลี้ยงเด็กด้วยนะครับแล้วก็จะสนับสนุนในการเพิ่มงบประมาณส่วนนี้เข้าไปนะครับเพราะว่าที่ผ่านมานักเรียนของเรามีความสนใจในการแข่งขันมากขึ้น
ครับ อือฮึครับ
ก็เพื่อ support เขาครับแล้วก็ที่สำคัญคือช่วงช่วงการซ้อมก็ยังใช้งบประมาณในการค่าอาหารบ้างค่าขนมบ้างนะครับที่ฝึกซ้อมก็พยายามสนับสนุนเต็มที่ครับ
ครับ อ๋อก็เราก็พยายาม cover ค่าใช้จ่ายในการเดินทางในการอ่าเบี้ยเลี้ยงให้กับน้องๆใช่ไหมครับ
ครับ ใช่ครับส่วนที่ปรึกษากับนักเรียนเนี่ยมีความตั้งใจอยู่แล้วครับ
อืมก็ทางที่ปรึกษาทางนักเรียนเขาจะได้ไม่ต้องกังวลเรื่องตรงนี้เขาก็ได้ลุยอ่าพัฒนาตัวเองอย่างเต็มที่ใช่ไหมครับครับผมแล้วอย่างเงี้ยเอออยากให้ท่านมาประชาสัมพันธ์โรงเรียนกันดีกว่านะครับให้อยากให้ท่านประชาสัมพันธ์ช่องทางการติดต่อแล้วก็ติดตามนะครับเชิญชวนให้กับให้มาสมัครเรียนที่โรงเรียนสาธิตนะครับมหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรีครับท่าน
ใช่ครับ ครับ ครับ ก็ถึงตอนนี้นะครับโรงเรียนสาธิตอาจจะปิดรับสมัครไปแล้วนะครับในม
ครับ
หนึ่ง และก็ม สี่ แผนกวิทย์คณิตนะครับเพราะว่า ได้รายงานตัวไปแล้วนะครับแต่ว่ายังมี
ครับ
สาขาภาษาอังกฤษภาษาจีนครับก็ยังเปิดสมัครรอบความสามารถทางภาษาอยู่
ครับผม
ก็คือรอบนี้จะสอบแค่เรื่องของภาษาอังกฤษภาษาจีนครับแล้วก็มีการสัมภาษณ์แต่ถ้านักเรียนที่มีทักษะทางภาษาที่มีผลสอบ
ครับ
ภาษาอังกฤษมาแล้วเนี่ยครับก็จะมี
ครับ
ช่องทางพิเศษคืออาจจะเข้าสัมภาษณ์ได้เลยนะครับก็ประชาสัมพันธ์ไปครับ
อื
กิจกรรมที่เราพยายามสร้างสรรค์ให้นักเรียนสาธิตเนี่ยคือมุ่งมาพัฒนานักเรียนในทุกๆความสามารถนะครับทุกๆทักษะที่จำเป็นต่อเขานะครับ
ครับ
คือทุกเรื่องครับวิชาการดนตรีกีฬาให้โอกาสทั้งหมดครับ
อืมครับก็ถือว่าใครที่สนใจก็สามารถเข้ามาสมัครได้ใช่ไหมครับอาจารย์ตอนโรเอ่อโรงเรียนตั้งอยู่ตรงไหนครับ
ครับ โรงเรียนตั้งอยู่ในมหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรีครับ
ครับอยู่ข้างๆกัน
ก็ถ้าถ้าเดินทางไปไซโยกก็จะเห็นตึก สีน้ำตาลนะครับที่อยู่ติดกับสระว่ายน้ำครับ
ครับ
เป็นตึกโรงเรียนสาธิตครับ
อืม ครับถ้าเปิดรับสมัครนี่จะเปิดช่วงไหนครับ
ทุกปีเราจะเปิดประมาณพฤศจิกาธันวาครับสองเดือนครับ อืม
ครับก็ถ้าใครสนใจก็สามารถจะติดต่อโรงเรียนได้มีเพจ
ฮะ
Facebook
ครับ
ครับ
ก็ติดตามกิจกรรมแล้วก็ประกาศต่างๆในสาธิตได้ทางเพจ Facebook นะครับ
ครับ
พิมพ์ชื่อโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรีได้เลยครับภาษาไทยแล้วก็มีเว็บไซต์ครับพิมพ์ว่า
ครับอืม
ดี เอส เค อาร์ ยู ครับก็น่าจะขึ้นนะครับ
ครับ
แล้วก็มีช่อง YouTube ครับ ดี เอส เค ยู ที วี
อืมครับ
มีช่อง TikTok นะครับ ดี ยู ที วี เก้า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 นะครับ
ครับ
มีหลายช่องทางครับ
ครับหลายช่องทางนะครับเดี๋ยวนี้เราต้องเอ่อสื่อสารกันหลายช่องทางหน่อย
ครับ ใช่ครับ
ครับทางสวทกาญจนบุรีของเราก็มีช่อง TikTok มีช่อง
ใช่
Facebook มีช่อง YouTube เหมือนกันครับ
เอ่ออย่างของของนักเรียนอ๋อลืมบอกไปที่ก็เป็นประธานนักเรียนนะครับเป็นประธานนักเรียน
ครับ อ๋อเป็นประธานนักเรียนนะครับโอ้สุดยอดมากเลย
อ่า ก็นักเรียนก็จะมีช่อง TikTok ของนักเรียนมีช่อง ไอ จี ของนักเรียนด้วยนะครับก็สามารถแล้วก็มีเพจของสภานักเรียนด้วยครับ
อ่าครับ อ่า
อืม
ก็เป็นช่องทางอีกช่องทางหนึ่งใช่ไหมครับในการประชาสัมพันธ์ตัวเราเนาะใช่ไหมครับแล้วทีนี้อ่าอาจารย์มีอะไรอยากจะฝากท่านผู้ชมอีกไหมครับ
ใช่ฮะ ก็ อันดับแรกครับขอขอบคุณท่านผู้ปกครองและนักเรียนนะครับที่มีความไว้ใจกับโรงเรียนสาธิตนะครับที่ส่งบุตรหลานเข้ามาเรียนของเรานะครับแล้วก็พยายามที่จะพัฒนาบุตรหลานของท่านนะครับให้เต็มศักยภาพเท่าที่พวกเราสามารถจัดการได้นะครับแล้วก็ขอเชิญชวนนะครับนักเรียนนะครับที่กำลังศึกษาอยู่ป ห้า เนาะป ห้า หรือว่ามม
ครับ
สาม และและปีการศึกษาหน้านะครับถ้าสนใจที่การเรียนที่โรงเรียนสาธิตนะครับเราจะเปิดรับสมัครม
ครับ
หนึ่ง แล้วก็ม สี่ ประจำทุกปีนะครับช่วงพฤศจิกาและธันวานะครับก็
ครับ
ถ้าสนใจนะครับเข้ามา สื่อสารกันนะครับผ่านช่องทางเพจ Facebook หรือว่าช่องทาง TikTok ก็ได้ครับเข้ามาดูกิจกรรมของเราว่าเราทำอะไรบ้างนะครับนักเรียนมีการทำอะไรบ้างนะครับจริงสภานักเรียนของเรามีกิจกรรมค่อนข้างเยอะนะครับ
ครับ ครับ
อย่างช่วงพักกลางวันเนี่ยเขาจะมีกิจกรรมที่จะเด็กแสดงความสามารถแล้วก็เป็นการ relax ด้วยไม่ว่าจะเป็นการร้องคาราโอเกะ
อือฮึครับ
นะครับ มีการเต้น cover dance นะครับมีการมีเรื่องของดนตรีมีการแสดงต่างๆช่วงพักเที่ยงนะครับเด็กๆก็จะได้ผ่อนคลายแล้วก็ได้แสดงทักษะของตัวเองออกมาด้วยครับ
ครับโหสุดยอดมากเลยแล้วน้องยี่หวาล่ะมีอะไรอยากจะฝากน้องๆหรือท่านผู้ชมที่อ่าอยากจะให้แบบให้น้องๆเป็นแรงผลักดัน ให้น้องๆอ่ะเออพัฒนาเหมือนเราบ้าง
ค่ะสำหรับน้องๆ คนไหนที่อยากจะไปแข่งขันรายการอะไรนะคะหรือว่าเอาจริงๆ
ครับ
แม้แต่ในห้องเรียนนะคะ ก็ขอให้น้องๆ ทุกคนตั้งใจให้เต็มที่นะคะ แล้วก็
ครับ
พี่หวานะคะ เชื่อว่าความพยายามของเราไม่เคยทำร้ายใครค่ะ
โอ้
แล้วก็วันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณรายการผู้นำทำอะไรด้วยนะคะที่ให้พวกเราได้มาสัมภาษณ์ตรงนี้ค่ะ
ครับ โอ้สุดยอดมากครับพี่ก็เหมือนกันทางรายการนะครับทางสวทกาญจนบุรีก็ต้องขอบคุณท่านอาจารย์นะครับแล้วก็น้องยี่หวาที่มาให้ความรู้กับเราในวันนี้นะครับทาง ตอนนี้ต้องขอขอบคุณ อ่าทางมหาวิทยาลัยราชเอ้ยโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรีนะครับ
สาธิต
ที่อ่าเป็นคอยเป็น คอย เอ่อผลักดันคอยดูแลสวทกาญจนบุรีของเราเช่นกันครับ ต้องขอขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณครับ
อ่าขอบคุณครับ
ค่ะ
ครับผมตอนนี้นะครับรายการของเราก็หมดเวลาลงแล้วครับ กับผมอานนท์เชิงจำเนียน รับหน้าที่ผู้ดำเนินรายการต้องลาท่านผู้ฟังท่านผู้ชมไปก่อนครับ แล้วเรามาพบกันในวันศุกร์นะครับ รายการผู้นำทำอะไรครับ ตอนนี้นะครับลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ